สวัสดีครับพบกับผมร้านล่ำซำพรีเมียมไบค์นะครับแล้ววันนี้นะครับมี X-Max เข้าใหม่คันนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนชุดสีให้เรียบร้อยนะเป็นสีเทานะครับตัว SP ปี 21 นะครับรถคันนี้เป็นรถปี 2020 นะครับ เราจัดส่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ชิวเป็นชิวแต่งนะครับ แล้วก็มีขาชิวแต่งนะครับ สภาพสวยนะครับรถ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ อันนี้ล้อเป็นล้อสีทองเดิมศูนย์นะครับ ชิ้นข้างเป็นชิ้นดำเงานะครับ มี เป็นรองพื้นนะครับ เป็นของตัว GTR แต่งนะครับ แล้วก็ท่อเราเบิกใหม่ให้นะครับ เป็นของอาคานะครับ คอไทเทเนียมปลายคาร์บอน รถเครื่องเดิมนะครับพุดอาร์มแต่งนะครับ โช้คเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็นตัวโอลินเทียบตรงรุ่นนะครับ เบาะป่าจัดทรงให้เรียบร้อยนะครับ ชิ้นดำอยู่ในสภาพสวยนะครับ รถเครื่องเดิมนะครับ ตุ้มไปแฮนด์แต่งนะครับผม ลูกค้าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ทางเรามีบริการทั่วประเทศไทยนะครับ ใช้เงินออกรถอยู่ราว4-5 หมื่นบาท ผ่อนอยู่ราว3,000กว่าบาท 48 งวดนะครับ ลูกค้าติดเครดิตนะครับแบ็คลิสบูโรนะครับ สามารถ ออกกับทางร้านได้นะครับ รถเครื่องดีนะครับ ควันไม่ไหลข้างไม่ดังเครื่องไม่หอนนะครับ ครับ จัดทรงไม้เรียบร้อยหล่อๆนะครับ พร้อมขี่พร้อมใช้งานนะครับ รถเครื่องเดิมๆนะครับคันนี้ แต่งจัดทรงให้เรียบร้อยนะครับ ยังไงก็สนใจ XMAX คันอื่นหรือ XMAX คันนี้นะครับ ติดต่อได้ที่เพจ Facebook ล่ำซำพรีเมียมไบค์นะครับ หรือ LINE ล่ำซำ888 หรือโทรที่เบอร์ 0989233268 นะครับ คันนี้เปิดราคาไว้เพียง 148,500 นะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ ซื้อสด นะครับผมมีบริการจัดส่งรถไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ ทั่วประเทศนะครับยังไงขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับร้านล่ำซำพรีเมียมไบค์จำหน่าย XMAX ที่สวย ราคาโดนใจครับ สวัสดีครับผม